คอร์สนี้จะเป็นคอร์สที่ไม่เคยสอนที่ไหนมาก่อน คอร์สนี้ชื่อ โต้คลื่นหุ้น จับจังหวะลงทุนแบบ Wave Rider ครับ จะเป็นคอร์สที่ผมจะนำความรู้ที่ไม่เคยสอนที่ไหน มาสอนที่ Stock Tomorrow เป็นครั้งแรก หลายๆคนที่เรียนรู้เกี่ยวกับ Technical Analysis นะครับ หลายๆคนที่เรียนรู้ไปแล้วนำ Technical Analysis มาใช้ในการลงทุนแล้ว สุดท้ายเนี่ยทุกคนอยากจะรู้เรื่องนี้ นะคือเรื่องของ Elliott Wave เนื้อหาเกี่ยวกับ Elliott Wave จะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างเยอะมาก ใครที่ไปเรียนเกี่ยวกับ Elliott Wave มาหลาย ๆ ที่มักจะมีปัญหาแล้วพบว่าเนื้อหาเยอะกฎเงื่อนไขรูปแบบ และก็ วิธีการนับคลื่นต่างๆ ซ้ำซ้อน แล้วก็วุ่นวายพอสมควร ดังนั้นหลาย ๆ คนจะมีปัญหาหลังจากเรียนแล้วนำไปใช้ประโยชน์ไม่ค่อยได้ เรียนแล้วสับสนงง นับคลื่นผิด เรียนแล้วมีปัญหาว่าจะเอาไปใช้ในการซื้อขายจริง ๆ ได้อย่างไร นะครับ คอร์สนี้จะถูกออกแบบมาเพื่อให้เรียนรู้ทั้งในเรื่องของเนื้อหาต่างๆ ที่เป็นกฎ เป็นรูปแบบ เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ Elliott Wave ทั้งหมด คุณจะได้เรียนรู้อย่างลึกทั้งในแง่เรื่องของคลื่น Impulse Wave คลื่น Corrective Wave หรือคลื่นที่เป็น Complex Wave ต่างๆ คุณจะได้เรียนรู้ในการนำ Elliott Wave ตรงนี้ไปใช้ในการลงทุน ว่าถ้าคุณรู้ว่าคลื่นนี้อยู่ในคลื่นอะไร แล้วเราจะวางกลยุทธ์ ในการใช้เทคนิคต่างๆเนี่ยมาหาจังหวะซื้อ หาจังหวะขายในการวาง stop หรือว่าวางเป้าหมายในการลงทุนได้อย่างไร เพราะหลายๆคน เรียนรู้เรื่อง Technical Analysis ไปแล้ว พอไปเรียนเรื่อง Elliott Wave ไปต่อไม่ได้ เพราะสับสน นะครับ ดังนั้นเนื้อหาใน 4 วันที่เราจะเรียนรู้กันเนี่ยจะค่อยๆลงรายละเอียด ในเนื้อหาเงื่อนไขของ Elliott Wave แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องอย่างง่ายที่สุด ซึ่งผมจะใช้ประสบการณ์ทั้งหมด 14 ปีที่ผมได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้มานำมาถ่ายทอดนำมาอธิบาย ยกตัวอย่างประกอบ และที่สำคัญคือจะจัดให้มีเวิร์กช็อป นะครับ ซึ่งเราจะได้ลงมือแล้วก็นับคลื่นด้วยกัน label คลื่นด้วยกัน แล้วคุณจะสามารถรู้ได้ว่าสิ่งที่คุณนับนั้นถูกหรือผิด เพราะเราจะตรวจแล้วก็อธิบายกันอย่างโดยละเอียดในเวิร์กช็อปนั้นเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ Elliott Wave ลงทะเบียนจองที่นั่งไว้ได้เลยครับ เพราะว่าคอร์สนี้สอนแค่ปีละครั้งเท่านั้นครับ